เช้าโชว์ทนายความชื่อดังนะครับเรื่องนี้ถ้าเป็นเรื่องจริงต้องเอามาลงโทษให้ถึงที่สุดแล้วก็ต้องขับให้พ้นจากวิชาชีพทนายความไปเลยนะครับข่าวนี้ช่วยกันบอกต่อช่วยกันแชร์ช่วยกันปกป้องสิทธิ์ของพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็ตรวจสอบวงการวิชาชีพทนายความนะครับเรื่องของเรื่องเนี่ยมีหญิงสาวคนหนึ่งอายุประมาณห้าสิบปีนะครับติดตามข่าวสารทางโซเชียลมีเดียแล้วก็อาจจะอินไปหน่อยเกี่ยวกับทนายความคนหนึ่งนะครับแล้วก็เข้าไปเม้นอะไรต่อมีอะไรข้อความวิพากษ์วิจารณ์หรือจะเรียกว่าเป็นการหมิ่นประมาทก็ตามแต่นะครับแต่ในเวลาต่อมาทนายความคนนั้นเนี่ยนะดันทักแชทมาหา แล้วก็ทำการข่มขู่นะครับว่าถ้าไม่อยากให้ถูกฟ้องดำเนินคดีหมิ่นประมาท นะแล้วก็เรียกเงินสามแสนต้องยอมมาเป็นเมียครับต้องยอมมามีเพศสัมพันธ์ด้วยแล้วก็ยังข่มขู่อ้างคนใหญ่คนโตอ้างอิทธิพลสารพัดอย่างนะครับเพื่อที่จะบังคับขู่เข็นให้ผู้หญิงคนนี้เนี่ยยอมมีอะไรกับตนเองหญิงคนนี้ก็ยอมรับในสิ่งที่ตัวเองวิพากษ์วิจารณ์ไปนะครับแล้วก็พร้อมที่จะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมพอเห็นทนายความทำแบบนี้เธอก็เลยทนไม่ไหวสิครับก็เลยเอาเรื่องเนี่ยมาร้องเรียนที่สำนักงานทนายความแห่งหนึ่งนะครับเพื่อเตรียมที่จะดำเนินคดี ในความผิดฐานพรบคอมพิวเตอร์หมิ่นประมาทโดยการโฆษณาแล้วก็ผิดมรรยาททนายความนะครับคือถ้าใช้อำนาจทางกฎหมายแบบนี้ความรู้ทางกฎหมายไปข่มขู่เหยื่อเพื่อที่จะขอมีเพศสัมพันธ์ด้วยเนี่ยนะครับผมว่าต้องถอดถอนใบประกอบวิชาชีพเนี่ยไปตลอดชีวิตนะคุณผู้ชมครับทนายความที่รับเรื่องร้องเรียนก็บอกกันนะครับว่าการเป็นทนายความควรใช้กฎหมายช่วยเหลือผู้คนไม่ใช่ใช้กฎหมายมาข่มเหงหรือว่าคุกคามแล้วก็เตือนทุกคนว่ามีสิทธิ์ลุกขึ้นสู้หากถูกกระทำอย่างไม่เหมาะสมนะครับนะ เนี่ยในแชทข้อความที่โหนกระแสเข้ามาเปิดเผยเนี่ยนะครับบอกว่าถ้าไม่ตกลงผมจะแจ้งความวันนี้รอรับหมายได้เลยผมจะเรียกค่าเสียหายสามแสนถ้าไม่อยากให้ผมแจ้งกราบขอโทษหรือมาหาผมเป็นเมียผมใช้คำนี้เลยนะครับน้องสาวไม่มีทางเลือกมีแค่สองทางให้เลือกผมให้โอกาสคนเสมอ โอ้โหนะครับไอ้หมอนี่เป็นใครมาจากไหนเดี๋ยวหลังจากนี้ต้องรอดูแหละครับว่าเมื่อมีการแจ้งความดำเนินคดีแล้วจะดำเนินการเอาผิดให้ถึงที่สุดได้หรือไม่อย่างไรและความจริงก็ต้องฟังจากทั้งสองฝั่งนะครับว่ามันมีที่มาที่ไปอย่างไรแต่ถึงขนาดใช้ความรู้ทางกฎหมายบอกว่ามามาเป็นเมียของผมเพื่อแลกกับการไม่ดำเนินคดียังไงมันก็ใช้ไม่ได้ไม่ถูกต้องอยู่แล้วนะครับ หลายเดือนที่ผ่านมามีคุณผู้ชมสังเกตเห็นแล้วก็ทักเข้ามาเยอะเลยครับว่ารูปร่างหน้าตาผมเปลี่ยนไปอย่างชัดเจนนะครับแน่นอนครับผมน้ำหนักลงผิวพรรณผ่องใสแจ่มใสขึ้นมีสุขภาพร่างกายที่ดีขึ้นนะครับหากคุณผู้ชมสนใจนี่เลยครับ Easy Coffee ที่ผมแนะนำมาโดยตลอดนะครับปกติราคาห้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับแต่เราจัดโปรโมชั่นมาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้กล่องละ สามร้อยเก้าสิบ บาท ด้านในมี สิบ ซอง เดี๋ยวผมจะเล่าสรรพคุณของมันให้ฟังนะครับ หากคุณผู้ชมสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาทั้งในคอมเมนต์นะครับ หรือจะเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ที่อยู่ด้านล่างนะครับ ไม่ว่าจะดูผ่านทาง Facebook หรือว่า YouTube กดเข้าไปในลิงก์ไลน์เลย บอกว่าสนใจหรือเข้าไปใน inbox กล่องข้อความเพจ Easy New Easy Yukhon หรือว่า Normal Yukhon นะครับ โดยเฉพาะ Normal Yukhon กับ Easy Yukhon เนี่ยนะครับ ทักเข้าไปเลยจะมีทีมงานประจำการอยู่ที่นั่น ก็สอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับ กล่องละแค่เพียง สามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ จัดโปรมาตั้งแต่วันแรกนะครับ ที่เปิดจำหน่ายน่าจะโอ้หลายเดือนมาแล้วนะครับ หลายเดือนมาแล้ว ห้าร้อยเก้าสิบ ขายแค่เพียง สามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ หนึ่งชุดมี สิบ ซองนะครับ เรื่องของเรื่องเนี่ยนะครับ ผมกินกาแฟมาตลอด แล้วก็อยากที่จะดูแลสุขภาพร่างกายของตนเอง ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นเมื่อสักประมาณ หก เจ็ด แปด เดือน ประมาณนี้นะฮะผมก็จำตัวเลขเน็ตๆไม่ได้ หลังจากนั้นผมก็เริ่มควบคุมอาหารนะ คุณผู้ชมควบคุมอาหารไม่ได้ออกกำลังกายเลยนะครับ พักผ่อนให้เพียงพอนะครับ แล้วก็พยายามหาตัวช่วย ก็ไปคุยกับผู้เชี่ยวชาญนะครับ บอกว่าอยากจะได้กาแฟเป็นของตนเองก็เลยเป็นที่มานี่ฮะ Easy Coffee อ่า Easy Coffee เลยนะครับทำเล่นไม่จกตาทำจริงๆจังๆ ไม่ได้ขายประเดี๋ยวประดาว ไม่ได้กินประเดี๋ยวประดาวเท่านั้นนะครับกะว่าจะเป็นของยุคลออกแบบมาแบบฉบับเนี่ย คนหนุ่มอายุ สามสิบ กว่าปีกำลังจะก้าวเข้าสู่วัย สี่สิบ นะครับ เอาแบบไหนเหมาะดี เขาก็บอกว่าผมเป็นคนใช้พลังงานเยอะ คิดเยอะทำงานเยอะนอนก็ นอนไม่ได้นอนน้อยนะครับ เพียงแต่ว่ามันก็ต้องช่วยเติมพลังกันสักหน่อย แล้วก็อยากจะลดน้ำหนักใช่ไหมอยากจะควบคุม เพราะผมควบคุมอาหารด้วย ไม่ได้กินแต่นี้อย่างเดียวนะฮะ ก็เลยหนึ่งก่อนนะ กาแฟต้องดีก่อนก็คือกาแฟอาราบิก้าสองไม่มีน้ำตาลนะ ไม่มีแป้งไม่มีไขมัน แล้วเหมาะกับคนที่แพ้นมอีกต่างหาก แต่ถ้าคุณผู้ชมชอบหวานชอบครีม ชอบทานผสมรสผลไม้ คุณผู้ชมก็เอาไปเติมได้เพิ่มเติม เพราะอะไรครับ เพราะอย่างที่ผมบอกไงว่ากาแฟนี้มันต้องเป็นตัวช่วยในการควบคุมน้ำหนักของผม และผมก็ทำให้เห็นแล้วตลอดหลายเดือนที่ผ่านมา และผมยังคงอยู่ในเส้นทางนะครับ ที่จะเดินหน้าไปสู่น้ำหนักที่น้อยกว่านี้ และร่างกายที่สมบูรณ์กว่านี้ ผมก็ยังคงต้องดื่มกาแฟนี้อย่างต่อเนื่อง Easy Coffee นะครับ ทีนี้มาดูเรื่องของวิตามินนะ เป็นคนข่าวใช้ความคิดใช้สายตาใช้มันสมอง ใช้พละกำลังภายในสูง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะบำรุงสายตา บำรุงระบบประสาท บำรุงสมอง บำรุงระบบโลหิตนะครับ ครอบจักรวาลเลยทีเดียวสำหรับคนโดยเฉพาะที่ต้องใช้พลังในการทำงานเสริมสร้างแล้วก็ดูแลสุขภาพเนี่ยฮะก็จะมีวิตามิน A วิตามิน บี ห้า แล้วก็วิตามิน บี สิบสอง เห็นไหมฮะคุณผู้ชมครับ อันนี้ส่วนที่หนึ่งนะ คือหลังจากที่ ดูแลไม่ให้อ้วนละ ไม่ให้อ้วนละอ่าเริ่มเติมวิตามินเข้าไป ทีนี้วิตามินผู้เชี่ยวชาญก็บอกว่ายังไม่พอสำหรับคนสมัยนี้มันต้องมีตัวช่วยเพราะว่าโอ้โหสภาพแวดล้อมคุณผู้ชมทุกวันนี้ดูนะฮะเรื่องฝุ่นพิษเรื่องของมลภาวะอะไรต่างๆนานาก็ไปเอาราชาเห็ดสมุนไพรเลยฮะคุณผู้ชมครับคงไม่ต้องบรรยายสรรพคุณนะฮะตัวแรกที่นำมาก่อนเลยถั่งเช่า โอ้อันนี้ขึ้นชื่อลือชาอยู่แล้วเห็ดหลินจือเห็ดมายาบูชิตาเกะเห็ดชิตาเกะเห็ดไมตาเกะเห็นไหมฮะนี่ราชาเห็ดทั้งหลายเลยนะครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่ที่เลือกซื้อกาแฟที่จะเป็นดูแลสุขภาพมีทั้งวิตามินสมุนไพรและก็ช่วยควบคุมน้ำหนักเนี่ยนะครับผมยุคลคนข่าวเนี่ยนะครับยุคลชนข่าวนะพิสูจน์แล้วด้วยตนเองเพราะเริ่มออกแบบเองตั้งแต่ต้นนะเอาตัวเองนี่แหละเอามุมมองตัวเองเอาร่างกายตัวเองนี่แหละครับไปพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญเพราะฉะนั้นมันจึงออกแบบมาเป็นแบบนี้เห็นไหมนะผ่านอยงอยตรวจสอบอะไรทุกสิ่งทุกอย่างหมดแล้วนะครับนี่คือ Easy Coffee ปกตินะครับกล่องละ ห้าร้อยเก้าสิบแต่ทำโปรโมชั่นมาตั้งแต่วันแรกเลยสามร้อยเก้าสิบ หนึ่งกล่องมีสิบซองนะครับ ถ้าคุณผู้ชมสนใจพิมพ์คำว่าสนใจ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 เข้ามาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า YouTube หรือคุณผู้ชมเข้าไปในลิงก์ไลน์ครับด้านล่างอยู่ใน Facebook หรือว่า YouTube ก็ตามแต่กดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้บอกว่าสนใจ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 หรือใน inbox กล่องข้อความเพจ Normal ยุคน Easy ยุคนหรือแม้กระทั่ง Easy New นะครับผมยุคนพิสูจน์แล้วอันนี้ผมก็ทานมาได้สักประมาณน่าจะเกินเกินเกินห้า หก เจ็ดเดือนประมาณนี้นะครับแล้วมันก็ส่งผลต่อรูปลักษณ์นะที่คุณผู้ชมเห็นผมยุคนเนี่ยนะครับคนถามมาเยอะนะฮะอันดับแรกผมควบคุมอาหารแน่นอนนะครับ ควบคุมอาหารปรับพฤติกรรมการกินของตนเอง อันดับที่สองนะก็พักผ่อนให้เพียงพอนะครับอันดับที่สามหาตัวช่วยแล้วครับตัวช่วยของผมหนึ่งในนั้นก็คือนี่เลยครับกาแฟ Easy Coffee ที่ออกแบบเองกับผู้เชี่ยวชาญแล้วก็กล้าการันตีนะครับเพราะว่าทานมาเป็นระยะเวลากว่านี่แหละผมก็ไม่ได้นับนะแต่ผมก็ดูจากความเปลี่ยนแปลงคือปกติดูจากความเปลี่ยนแปลงดูด้วยตัวเองเนี่ยก็ก็เห็นพอสมควรชั่งน้ำหนักก็เห็นพอสมควรละแต่ว่าพอไปเจอคุณผู้ชมนะครับทั้งเจอเนี่ยตามสถานที่ต่างๆที่พบเจอกันก็ทักบอกว่าโว้นะครับหรือเจอตามหน้าจอโทรทัศน์นะครับคนก็ทักหรือเจอผ่านทางช่องทางเนี้ยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า YouTube ก็ทักกันมาตลอดนะครับสุขภาพร่างกายนอกเหนือจากผิวพรรณหน้าตาที่ผ่องใสรูปร่างที่ลดลงแล้วเนี่ยนะครับภายในเนี่ยมันดีมากนอนหลับพักผ่อนได้อย่างเพียงพอผมจึง เลือกค้นหาผลิตภัณฑ์เพราะว่าเพราะว่าเราใช้อยู่แล้วไงเราดื่มกาแฟทุกวันน่ะนะซื้อกาแฟเจ้าดังๆนั่นแหละครับดื่มทุกวันแล้วมันรู้สึกว่าโอ้โหมันมันทิ้งไป ทิ้งไปทุกวันไม่ได้อะไรเลยนะครับหมดเงินหมดทองเดือนแล้วก็หลายพันบาทนะครับก็เลยอ่ะงั้นเริ่มนับหนึ่งดีกว่าเราก็อยู่ในวงการที่รู้จักกับผู้เชี่ยวชาญเยอะเยอะอยู่แล้วนะครับก็มาศึกษาหาความรู้จนเป็นที่มานี่แหละครับและเนี่ยแหละครับรูปร่างหน้าตาทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเปลี่ยนแปลงไปส่วนหนึ่งเกิดมาจาก Easy Coffee แช่แน่นอนนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องควบคุมพฤติกรรมการกินนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะครับคุณผู้ชมครับนี่ฮะ Easy Coffee นะครับกาแฟที่ผมยุคนเลือกแล้วกับผู้เชี่ยวชาญกล่องละแค่เพียงสามร้อยเก้าสิบบาทนะครับสนใจพิมพ์สนใจสนใจสนใจเข้ามาทั้ง Inbox ลิงก์ไลน์หรือคอมเมนต์ก็จะมีทีมงานไปตอบรับผมขอบคุณคุณผู้ชมอย่างสูงที่สนับสนุนผลิตภัณฑ์ชุมชนผลิตภัณฑ์กาแฟของเรานะครับเพราะว่าเราเป็นองค์กรข่าวเล็กๆที่เป็นปากเสียงให้กับชาวบ้านให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับก็ต้องหารายได้เอามาจ่ายเงินเดือนให้กับพนักงานเลี้ยงลูกน้องลูกจ้างอะไรต่างๆก็เหมือนองค์กรที่ตั้งขึ้นมานะครับต้องมีรายได้เข้ามาไม่งั้นเราก็ไม่สามารถที่จะดูแลชีวิตคนอื่นได้ซึ่งสาระสำคัญที่เราอยู่ได้มาจนถึงทุกวันนี้ก็คือการสนับสนุนและการยอมรับของคุณผู้ชมเราก็รับปากนะครับว่าจะเป็นสื่อปากเสียงให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนตลอดไปขอบพระคุณครับ